สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูต้นไม้ยืนต้นตายนะครับ สาเหตุ เกิดจากนะครับแมลงศัตรูพืชตัวร้ายของเรา นั่นคือแมงอีนูนนะครับ หรือแมงกีนูน ในอีกภาษาหนึ่งนะครับ ที่ชอบเรียกกันนะครับ เจ้าแมลงตัวนี้นะครับร้ายกาจมากนะครับ มันจะมาช่วงต้นฤดูฝนนะครับ มันจะมากินตอนกลางคืนนะครับ กินยอด ไม้นะครับ ยอดต้นไม้ไม่เหลือซากเลยนะครับ ที่เห็นนี่คือต้น แผ่บารมีนะครับ หรือต้นหูกระจงนั่นเองนะครับ ต้นไม้กำลังโตเสียดายมากนะครับกำลังโตแผ่กิ่งก้านสาขานะครับ ยอด อ่อนขึ้นมาก็โดนกินโดนกินนะครับ ก็ทีนี้ก็ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ก็ตายไปนะครับ ก็จะเหลือรอดมาต้นสองต้นนะครับ ต้นสองต้นนี้คงไม่มีวิธีการดูแล อย่างอื่นอีกแล้วนะครับ นอกจากวิธีการที่จะต้องฉีดยานะครับ ป้องกันแมลงเท่านั้นนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับ ผมลองมาหลายวิธีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วิธีธรรมชาติที่เราเอาลูกเหม็นมาห้อยเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ น้ำส้มควันไม้ก็เอาไม่อยู่นะครับ เนี่ยถ้าจะรักษาต้นที่เหลืออยู่เนี่ย ต้องพึ่งพา นะครับ ยาฉีดป้องกันศัตรูพืชแล้วแหละนะครับ ที่เป็นสารเคมีนะครับ อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการดูแลต้นไม้นะครับ ก็คงจะ ทำลายต้นที่แห้งตายไปนะครับ แล้วก็หาต้นใหม่มาปลูกเพิ่มซ่อมแซมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ